ถึงตาคุณแบนแล้ว
เอาแล้วคิดถึงเหลือเกินเกมนี้ เกมหมาที่เรารัก อือหือ ผมกลัวมันจะเอาคิกซี่ไปดิ จัดไปดิ <laughs> ถ้ากลัวไปคิกซี่ก็แบ่งคิกซี่ไม่เลยดีวะจบข่าวเชี่ยละ อ้าวเฮ้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อืม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อะไรนะอะไรนะอะไรนะดูผมจะดูก่อนว่าแบบแต่ละคนแม่งจะแบบไหนบ้าง เอากิลเดอร์เหรอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมต้องดูแล้วว่าแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มึงจะเล่นไม้หน่อยใส่กู ดูดี อืม ว้าว
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ว้าว นาคอสเหรอ ขอลุงได้ไหมอ่ะขอลุงได้เปล่าเออ โอเค
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ได้ฮะจะเป็น skin ที่ผมโฮโฮโฮ มาเลยขี้หายแล้ว ถ้าตัดเลือดก็ดีนะ ผมก็หวังว่าว่าอย่างนั้น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เพราะงั้น ตัดแม่งเลยเลยสัตว์ นะอีกฝั่งมีอเลนทาร่า นะ นะซินเจียยูอีซินนี้ ตายแง่แง่
เหลืออีกสิบวินาที
เอาละมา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  เราจะไปกันต่อทุกผู้ชมครับ เราไม่มีวันที่จะ จัดการให้มันได้ทันท่วงที ปั๊บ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 โอ้โหโหโห Merry Christmas บ้าไปใช่ละ <coughs> ครับเป็น Dog of Love ผมไม่ใช่แบบ เทพแห่งตุจีนะเทพแห่งความรัก มันก็จะแก่ๆหน่อย เอามีแบบ แกสองคนอ่ะ แกต้องยังแก่แต่แก่แต่ก็ยังแข็งอ่ะเข้าใจไหม นะ ผมสีขาวยาวเหมือนกัน อาจารย์แดงบอกว่าเนี่ย แกแต่ยังคอยแข็งอ่ะคอยคอยคอยแข็งมากเลย เฮีย ไม่รู้พูดพูดอะไรไปวะเนี่ย นะทาร่าผมว่ามัน อันนี้นะผู้ชมแต่มันมี execute แสดงว่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่น่า มันจะเป็นพวก พวกแบบว่ายังไงอะ พวกพวกคิวนะทาร่าก็น่าจะแบบแทงแทงเต็มสูบเพราะงั้นเราก็เอามา
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ถูกแล้วล่ะ เรามาถูกแล้วล่ะท่านผู้ชมครับ มา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มามาแล้วกิลเดอร์
จงเปิดใจ
เรามีสองลุง ดับเบิลลุง อ่ามีทาร่า กลัวก่อนกลัวก่อนกลัวก่อน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อืม หัวไปหนึ่งดอก ไวโบ
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้ เอิงบรณะ
เฮ้ยเบิร์ดแบบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถูกโจมตี ไหวไหมอ่ะไหวไหมอ่ะไหวไหมไหวไหมไหวไหมไปนะไปได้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 นะเอานะเอานะ ได้นะได้นะได้นะ ได้ได้ได้นะ ไงล่ะไงล่ะ ไฟบอมอะไรเลยไฟบอม พายุหมุนพายุหมุน ไอ้สัตว์พายุหมุนพายุหมุนอ่าอ่ะไปไหนไปไหนเอ้ยไปไหนไปไหนไปไหนไปนี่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 ลุงลุงแกยังคอยแข็งอ่ะคอยแข็งอ่ะลึกแต่ยังคอยแข็งคอยแข็งอ่ะมากเลยเอาต่อต่อตากูตายเอาไปต่อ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  อย่างไงมันล่ะ อ่ะ สวัสดีท่านผู้เจริญที่เพียบพร้อมไปด้วยปัญญา
เคล็ดลับความสำเร็จล้วนอยู่ในม้วนกระดาษทั้งสิ้น
วันนี้ เทพแห่งความรัก รักเด็ก <laughs> แต่ว่าพี่เนี่ยมาเหนือเมฆอะลุงอะลุงแกยังคอยแข็ง
พลังจะไม่แข็งแกร่ง หากไม่มีจิตนำพา
ไม่มีจิตนำพาอ่ะมาลงล่างกันมั่ง
Dragon and Slayer have appeared.
นั่นแน่นั่นแน่อันแน่มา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  อ่ะไปต่อไปต่อเอ่ยได้ได้ได้ไหมนะได้เอาละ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 อือหือมันเขี้ยวเหลือเกิน
เอิงบรณะ
เวจิเปโจ มาเลยเดี๋ยวลงมาดูเลนเลนกลางก่อน
เขาไปเลย
แน่แน่วีล่า ลุงกับแกแต่แกก็ยังอะไรแข็งๆนะคอยแข็งคอยแข็งเอาไปไหนเรา เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไร
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ได้เลย
An enemy has been defeated.
อะไรวะไป
จงเปิดใจ
โอเค
ใช้พลังที่มีเพื่อวันที่ดี
เห็นไหมลุงเก่งมาก
Down. An enemy has been defeated.
ตายหมดเลยเหรอ
โจมตี
ได้เลย ใจเย็นๆใจเย็นๆลุง
An enemy has been defeated.
ลุงออกมาแล้วไอ้สัส
หนังสือเป็นเอาให้สิ้นซาก
เผาไอ้สิ้นซาก เผาไอ้สิ้นซากตัดคลิปไปก่อน ถูกต้อง แกยังคอยแข็ง อ่าแต่แกคอยแข็งนะเอาเลยไหมเอาไหมอ่ะ ไอ้ไอ้ยายาอะไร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 
เพลิงมรณะ ปลดปล่อย
อะไรเกาเหรอ
An enemy has been defeated.
เกาเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อ
เกากับลุงเปล่า เชื่อเหอะ
เคล็ดลับความสำเร็จล้วนอยู่ในม้วนกระดาษทั้งสิ้น
ลุงกับแกยังคอยแข็ง ขอนะเฮดพีเพิ่มมึงจะมาเลยกูเปล่าฮะมาดินกินเลยเอ้ยเดินผ่านเฉยๆทั้งนั้น อืม แกยังคอยแข็ง เออ
เอาไปเลย
เฮ้ยสองตัวเลยเหรอ โอ้โหเข้าป้อมว่ะ
An ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แกยังคอยแข็งมาเลยโมโหโอเค
An enemy has been defeated.
นักโอดอย่าเล่นลุงนะลุงลุงอ่ะลุงถึงแก่แต่ก็ยังคอยแข
You have defeated an enemy.
็ง อะอะไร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 ไม่ล่ะ
Ultimate.
วันว่าลุงอะแกยังคอยแข็งมากเลยคอยแข็งมากจริงๆนะ <laughs> บ้าฟ้าไม่อยู่โอเค ลุงอะแกแต่ก็ยังคอยแข็ง
จงเปิดใจ
ได้เลย
An enemy has been defeated.
เปิดใจให้กูเปิดก่อนไหม เอาละ ลุงจะไปแล้วนะลุงลุงจะเล่นแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ลุงจะเล่นแล้วลุงขอปั๊บนะขอบคุณ <laughs> ฮู้
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
เหมือนดังเพื่อนแท้ เหมือนดังเพื่อนแท้เพื่อนแท้มันมีอะไรมาเสนอหน้าได้อะไรอะไรอะไร
เพลิงมรณะ
เพิงโบ เพิงโบ
ไฟ
จัด
บอล
ไฟบอ
Your team has destroyed a tower.
ไอ้สัตว์ ยิงหน่อย สัตว์ตัวนี้สัตว์ตัวสัตว์ตัวยิงหน่อยมายิงเหรอไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรลุงลุงแก่ในย่องแข็งอ่ะเขาแข็งอ่ะเฮ้ย ท่านผู้เจริญที่มากไปด้วยปัญญา
Onslaught.
อะไรอะไรอะไร
An enemy has been defeated.
อะไรอะไร อะไร อะไร มันเก่งอ่ะใช่มันเก่งอ่ะลุงแก่แล้วแต่ก็ยังคอยแข็ง
พลังจะไม่แข็งแกร่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หากไม่มีจิตนำพา
ลุงแก่แต่ลุงคอยแข็งอ่ะกู แก่
Your team has destroyed a tower.
ลูกเก่งมากๆเลยเอาไหมอ่ะเอาไหมเอาไหม โอเค ไก่ป้าโอ้โห
ไฟบอล
ตุ๊กตาครับอือหือ ลุงเก่ง
ใช้พลังที่มีเพื่อวันที่ดีกว่า
มากๆเลยเก่งเรียกคอยแข็งอ่ะไปไหนไปไหนไปไหนเหรอไปไหนเหรอไปไหนเหรอ
Bloodbath.
อ่ะลุงเก่งมากเก่งเรียกคอยแข็งคอยแข็งอ่ะ ท่านผู้เจริญซึ่งมากด้วยปัญญา อ่ะ อะไรอะไรอะไร
รวมตัว
ใส่ไปสุดอย่าอย่าอย่า
An ally has been defeated.
อย่า อย่า อย่า
Ultimate.
ลุงอะเก่งโคตรแต่กูตายก่อนดีไหม โอ้ แล้วว่าเก่งกันค่อยแข็งค่อยแข็งนี่ไงกูเก่งค่อยแข็ง ลุงเก่งเหลือเกิน ท่านผู้เจริญ ซึ่งมากไปด้วยปัญญา เอาละ
จงเปิดใจ
เปิดใจ กราบหนึ่งกราบสองกราบสามไปไหนเล่าฮะไปไหน
Shut down.
ไปไหนนี่แน่ตัวเอง โอ้ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ท่านผู้เจริญ ซึ่งมากไปด้วยปัญญา อะไรอะไรอะไรมึงจะเอาเหรอมึงเอาเหรอ
เผาไปเลย
มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
มึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอ <laughs> มึงเอาเหรอเพื่อนมึงเอาเหรอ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 นี่นี่นี่ลุงก็เก่งก็ค่อยแขนดิได้เป็นหนึ่งตัวได้เป็นคิวเอออย่าอย่าลุงเก่งมากๆโอ้แต่ก็ตายแล้วไอ้โทษทีเพื่อน
An ally has been defeated.
รวมตัว
ลุงไม่ไหวแล้วอ่ะลุงเก่งแต่ยังค่อยแข
Shut down.
เอาแล้วได้เวลาตัดเลือด
Legendary.
เดี๋ยวเวลาตัดเลือดแล้วนะ
ฝากดูแล super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตอนนี้แหละกูจะดูดเลือดละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถึกโจมตีนะปรมังกรนะ
เวดาเป็นแสงนำทางอัคโน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาละ เอาละ ดูข้างนอกจะมีอะไรปัญหาวะ แต่ป้อมยังไม่แตกโอ้โหป้อมยังไม่แตกโอ้โห เชื่อเขาเลย อะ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 ระวัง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 
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
Your team has destroyed a tower.
โอเค โอเค กูไปดูสิ
An enemy has been defeated.
กูไปดูโอ้โห โว้ย
เคล็ดลับความ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาไปกินเอาไปกินมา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 นี่
ถอย
กิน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 หน่อยกินหน่อยกินมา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 
Your tower has been destroyed.
ไอสัตว์เอ้ย
Legendary!
แม่งไม่ถึง
Double kill!
เอิงบรณะ
เพิงบอลไซสัตว์ โอเค ไม่มีใครเพิงเบา ไม่เบาอ่ะมันหนักมาก มันหนักมากอ่ะ
จงเปิดใจ
Your team has destroyed a tower.
จงเปิดใจ
Your team has destroyed a
สวย
ลุงแก่
tower.
แต่ยุ่งค่อยแข็งเข้าใจมา ไฟบอล
ตาบอดไปซะ
กับขาบอลไปซะ เอาละได้เวลาใส่เซิร์ต อืมอยู่แล้ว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 
เอาไปเลย
Team has destroyed a tower.
อะไรอะไรอะไร มาทำไมก่อนอือหือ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 
An ally has been defeated.
โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วเออไปไปไป โอ้ยแม่ง
You have been defeated. Double kill!
แต่ว่าเราไปตั้งสองทางแล้วนะทางบนกับทางกลาง
Triple kill!
และล่างไรหนุ่ม อสูรทะเล อ่าชาลอตเริ่มเริ่มเริ่มได้เริ่มได้ชาลอตเริ่มได้อยู่โอเคโอเคได้ได้ได้อ่ะลาลาลาฟลอเรนติโนมาแล้วการรำอันสุดยอดแต่ว่านะแม่งมีทาร่าไว้ใช่ไหม โอ้โหแจกให้หมดเลยอ่ะ แต่ว่านะเราจะตุ้มตุ้มตุ้ม
ถอย
ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้มอีหยังวะ
เวดาเป็นแสงนำทางอัธโน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy bloodbath! Shut down!
อีกทีหนึ่ง เชี่ยละ
พลังจะไม่แข็งแกร่ง หากไม่มีจิตนำพา
ใช่ลุงแข็งมากๆอะตอนนี้ลุงแข็งเยอะมากๆโคตรแข็งเลยลุงอะ ลุงแข็งโคตรแข็งเลย ลุงยังแข็งอะไอ้หนุ่มอืม ไอ้หนุ่มลุงอะแข็งแล้ว
ยิง
ฟาร์ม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 คอคืออะไรท่านผู้ชมฮะฟาร์มคอคืออะไร
หนังสือเป็นเหมือนดัง
ฟาร์มคอวยอเอ้ยอย่าไอ้สัตว์อย่านี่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 ดูนี่ดูนี่ดูนี่
รวมตัว
อือหื อ
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
จริง จริงใครฟาร์มวะนาคอสฟาร์มวะโอ้โหศูนย์ห้า
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี โจมตีตัวศัตรูเลย
ถ้าได้สามทาง ยังไงก็ชนะอยู่ดี
An enemy has been defeated.
เล่น carry ไม่เล่น
Double kill!
เออไม่มี carry ว่ะอีกฝั่ง
Triple kill!
ยอดเยี่ยมเหลือเกิน
สุดยอด ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
ดีมาก
มาจุดไฟส่องสว่างกันเถอะ
Onslaught.
จ้ะ
สุดอย่างเยอะ
สุดอย่างยอด ได้เวลา
An ally has been defeated.
ลุงลุยแล้ว บิโลไม่หวานแล้วนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Bloodbath.
เอา dark ไหมเรา dark อะ dark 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 เอา dark ไหมไม่เอาเหรอได้ไม่เอา
จงเปิดใจ
dark ใช่ป่ะ จริงๆมันจีบมันจบดิจริงๆมันจบมันจบแล้วมันจบแล้วนะคิน
รวมตัว รวมตัว
มันจบแล้วเปล่า
รวมตัว
มันจบแล้วเปล่า มันจบแล้วนะ
โจมตี
ไอสัตว์จะโจมตียังไงอ่ะ
เอาไปเลย
เผาไปเลย เผาไปเลยได้เลยเผาไปเลยเผาไปเผาไป อู้ อู้เผาไปเผาไปได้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 สัตว์เอ้ย
Double kill.
โอ้ยแม่งแม่งเล่นกูอย่างนี้เลยเหรอ
An enemy has been defeated.
ได้ เลย สุดอย่างยอด
Triple kill.
สุดอย่างเยอะ
สุดอย่างยอด เป็นยังไงอะสุดอย่างยอด โอ๊ยปวดหัวกับสุดอย่างยอด ว้าวได้มาแล้ว โอ้เย่ แม่ แม่ผมว่าแบบเก่งจริงๆแต่ละคนไม่ใช่หรอกอีกฝั่งแม่งไม่มี carry โอ้โห นะอ่ะเรามาดูกันว่า ใคร เป็นคนแบกแบกโคตรๆ นี่ อันดับสี่เราไม่ต้องห่วงแต่ลุงอ่ะช่วยเต็มที่ ว่าลุงอ่ะแก่ที่ยังคอแข็ง นะเกินสิบด้วยนะฮะว้าวใจสลายเมื่ออายแจก <laughs> ชื่อก่อนเทพเลย ว้าวเหลือเงินเมดด้วย ชาลอตถึงไม่ได้แต่ข้อโอเคนะเพราะอะไรไหมเพราะว่าแบบแอบไปไปหลอยป้อมมาถือว่า ก็ดีอ่ะเป็นโลมเป็นเป็นเป็น offlane ที่ดีนะ แล้วก็มี ชาลอตได้แหละก็คือถึงแม้เขาไม่ได้เกินสิบอะคะแนนเกินสิบอะแต่เขาช่วยแบบว่าแยกดันป้อมให้นะ คือไอ้พวกคะแนนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการ kill กันใช่ไหมแบบว่าช่วยกัน kill กัน แล้วดูผมดิสิบห้า assist สิบห้า นะแต่อีกฝั่งโอ้โหทาร่าตายแปด บิโลตายเก้า ตายเจ็ดตายเจ็ดตายแปดโอ้โหไม่มี carry เลยแล้วดูโอ้โหแต่ละคนแต่ละคนแต่ละมื้อแต่ละ day ดัวละครแม่งแจกอย่างชิบหายเลยนะฮะรายละเอียดก็เป็นอย่างนี้ผมก็คือ damage สูงสุดก็จะเป็นเอ่อ คิวเลนนะครับผมแล้วก็คนที่แท้งก็น่าเป็นกิลเดอร์ครับผมแล้วก็ assist ก็น่าเป็นน่าเป็นใครว่ากิลเดอร์เหมือนกันนะฮะโอเคแล้วครับผมก็ตามนี้ผมนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ลุงด้วยนะ นะรับรองอะว่าถึงลุงแกที่ลุงยังคอแข็งอ่ะ นะสัปดาห์นี้ลุงลาไปก่อนสองลุงเลยแต่มันลุงอ่ะสวัสดีหลานหลานโอ้เย่ โอ้